สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีวิสามัญวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ทุกคน ครูวิลาวันนรารัตนประดิษฐ์ ผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีกลุ่มที่ 3 วันนี้จะมาสอนเนื้อหาในหัวข้อวิชาสังคมสงเคราะห์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมารู้จักความหมายของการสังคมสงเคราะห์ก่อนค่ะ มนุษย์นะคะจัดว่าเป็นสัตว์สังคมไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว ต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบุคคลรอบตัวอยู่ตลอดเวลา มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยการช่วยเหลือกันนี้มีปรากฏมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเริ่มจากการช่วยเหลือกันภายในครอบครัว ต่อมาเมื่อสังคมสลับซับซ้อนขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทำให้เกิดผลกระทบต่อโครงสร้างของสังคม รูปแบบการดำรงชีวิต ค่านิยม และบรรทัดฐานต่างๆ นำไปสู่ความยุ่งยากของปัญหาสังคม ประชาชนในชนบทบางส่วนอพยพโยกย้ายเข้าสู่สังคมเมืองเพื่อหางานทำ โดยทั่วไปแล้วมักจะเข้าใจกันว่าการสังคมสงเคราะห์หมายถึงการแจกเงิน มอบสิ่งของ เสื้อผ้า เลี้ยงอาหาร แก่คนตกทุกข์ได้ยาก หรือคนยากจนเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วการสังคมสงเคราะห์มีความหมายมากกว่านั้น เพราะบางกรณีผู้ที่ร่ำรวยมีพร้อมทุกอย่าง ก็ยังมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน สำหรับจุดมุ่งหมายของการสังคมสงเคราะห์นะคะ การสังคมสงเคราะห์เป็นความพยายามที่จะช่วยให้บุคคล กลุ่มและชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยต้องคำนึงถึงปัจจัยทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และอื่น ๆ ที่มีอิทธิพลต่อบุคคล จุดมุ่งหมายของการสังคมสงเคราะห์พอสรุปได้ดังนี้ 1. ให้บุคคลสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 2. เป็นการร่วมมือการแก้ปัญหาให้กับบุคคล 3. ช่วยลดปัญหาระหว่างบุคคลกับสิ่งแวดล้อม 4. ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา และ 5. ส่งเสริมให้คนและสิ่งแวดล้อมในสังคมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นักสังคมสงเคราะห์นะคะ คือบุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ แก้ปัญหา และป้องกันปัญหาให้กับผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน โดยมีจุดมุ่งหมายให้บุคคลเหล่านั้นมีความมั่นคงในชีวิต โดยทั่วไปนักสังคมสงเคราะห์จะมีบทบาทและหน้าที่ดังนี้ 1. แก้ปัญหาเฉพาะราย แก้ปัญหาครอบครัว เศรษฐกิจ และสังคม เช่น ป้องกันการทำแท้ง ป้องกันการทิ้งบุตร 2. แก้ปัญหากลุ่มหรือตอบสนองความต้องการของกลุ่ม เช่น กิจกรรมตามศูนย์เยาวชนต่างๆ 3. เป็นผู้ชักจูงและให้ความรู้ แนะนำแนวทางในการแก้ปัญหา เช่น การวางแผนครอบครัว 4. เป็นผู้ประสานงานและตัวแทนขององค์กร 5. รวบรวมสถิติ ประเมินผล ติดตามผล และรายงานผลการปฏิบัติงาน 6. เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง สำหรับหัวข้อต่อมานะคะก็คือปัญหาสังคม ปัญหาสังคมหมายถึงสภาวะการที่มีผลกระทบกระเทือนในทางที่ไม่พึงประสงค์ต่อคนจำนวนมากในสังคม และเห็นว่าควรร่วมกันแก้ปัญหานั้นให้ดีขึ้น เมื่อคนหมู่มากมาอยู่ร่วมกัน เกิดการแย่งชิงทรัพยากร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตทำให้เกิดปัญหาตามมา ปัญหาบางอย่างเกิดกับคนไม่กี่คน ถือว่าเป็นปัญหาส่วนตัวหรือเป็นเรื่องส่วนตัว แต่บางปัญหากระทบถึงคนจำนวนมากพอสมควร เรียกว่าเป็นปัญหาสังคม ปัญหาสังคมจึงหมายถึงภาวะที่มีผลกระทบกระเทือนถึงบุคคลจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนมากพอสมควร ในวิถีทางที่บุคคลเหล่านั้นไม่พึงประสงค์ ลักษณะของปัญหาสังคมนะคะก็คือ 1. จะกระทบกระเทือนถึงบุคคลจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนมากพอสมควร 2. เป็นภาวะที่ไม่พึงประสงค์ 3. เกิดความรู้สึกว่าน่าจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุง 4. เป็นการแสดงออกในรูปแบบหนึ่งของการกระทำร่วมกัน สำหรับสาเหตุของปัญหาสังคม ปัญหาสังคมส่วนใหญ่เกิดจากความต้องการของมนุษย์ หากมนุษย์มีทุกอย่างครบอยู่แล้ว ไม่ต้องการอะไรอีกก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมีความต้องการที่มากเกินความจำเป็น ปัญหานั้นก็จะรุนแรงตามไปด้วย โดยอับบราฮัม มาสโลได้แบ่งความต้องการของมนุษย์ออกเป็น 5 ระดับตามความจำเป็นได้แก่ ความต้องการทางด้านร่างกาย ความต้องการความปลอดภัย ความต้องการความรัก ความต้องการการมีชื่อเสียง และความต้องการการเป็นที่ยอมรับ จากพีระมิดความต้องการของมนุษย์ พบว่าความต้องการที่จำเป็นมากที่สุดที่ขาดไม่ได้ คือความต้องการทางด้านร่างกาย ได้แก่ปัจจัย 4 คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ดังนั้นมนุษย์จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา ปัญหาความต้องการทางด้านร่างกายจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมานั่นเอง สำหรับปัญหาสังคมในประเทศไทย จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ปัญหาใหญ่ ๆ ด้วยกัน ปัญหาแรกคือปัญหาความยากจน ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร การขาดการศึกษาทำให้มีรายได้ต่ำ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ลักษณะของอาชีพมีรายได้ที่ไม่แน่นอน ไม่สม่ำเสมอ บางครอบครัวมีบุตรมากเกินไป รายได้ไม่พอกับรายจ่าย 2. ปัญหาอาชญากรรม มีสาเหตุมาจากการขาดความอบอุ่นทางจิตใจ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และมีค่านิยมในทางที่ผิด 3. ปัญหายาเสพติด มีสาเหตุมาจากการถูกชักชวนให้ทดลอง การประกอบอาชีพบางอย่าง ความอยากรู้ ความอยากลอง และสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม 4. ปัญหาโรคเอดส์มีสาเหตุมาจากปัญหายาเสพติด การขาดความรู้ในการป้องกัน และความยากจน 5. ปัญหาสิ่งแวดล้อม มีสาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว เกิดความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การขยายตัวทางด้านอุตสาหกรรม ขาดความรับผิดชอบและระเบียบวินัยของสมาชิกในสังคม หัวข้อที่ 3 นะคะ คือวิธีการสังคมสงเคราะห์ โดยทั่วไปแล้วการสังคมสงเคราะห์จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ คือการให้บริการโดยตรง ได้แก่การสังคมสงเคราะห์เฉพาะราย การสังคมสงเคราะห์เฉพาะกลุ่ม และการจัดองค์กรชุมชน หรือการจัดระเบียบสังคม กับการให้บริการโดยอ้อม ได้แก่การวิจัยทางสังคมสงเคราะห์ และการบริหารงานสวัสดิการสังคม หรือสังคมสงเคราะห์ สำหรับการสังคมสงเคราะห์เฉพาะราย จะหมายถึงการให้บริการกับผู้ที่มีปัญหาเป็นรายบุคคล ซึ่งมาขอรับบริการจากองค์การสังคมสงเคราะห์ทั้งของภาครัฐและเอกชน เช่น รักษาพยาบาลในโรงพยาบาล การให้ความช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาครอบครัว วางแผนครอบครัว ให้ทุนการศึกษาสำหรับผู้ที่ยากจน การสังคมสงเคราะห์กลุ่ม หมายถึงการรวมกลุ่มของผู้ที่มีปัญหาหรือความต้องการคล้ายคลึงกัน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการนั้น โดยมุ่งใช้อิทธิพลของกลุ่มและกิจกรรมกลุ่มเข้าแก้ปัญหาและความต้องการ การจัดระเบียบสังคมเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างทรัพยากรทางสวัสดิการกับความต้องการของสังคม โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญอยู่ที่ความต้องการของชุมชน เช่น การจัดตั้งเขตจำหน่ายเครื่องดื่มมึนเมา การห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานีบริการน้ำมัน 4. การวิจัยทางสังคมสงเคราะห์ การวิจัยทางสังคมสงเคราะห์เป็นวิธีการศึกษาถึงสภาพปัญหาในสังคม การศึกษามาตรการที่จะใช้บำบัด กำหนดนโยบายทางแผนและโครงการเพื่อบำบัดปัญหานั้นๆ เช่น การศึกษาภาวะโภชนาการของเด็กในชุมชนแออัด 5. การบริหารงานสวัสดิการสังคม เป็นวิธีการที่องค์กรสังคมสงเคราะห์ทั้งของภาครัฐและเอกชนใช้ในการจัดบริการสังคมสงเคราะห์ให้มีคุณภาพ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสังคมสงเคราะห์ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในลักษณะสังคมสงเคราะห์มีมากมายหลายหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งที่อยู่ใกล้ตัวและไกลตัวออกไป ผู้ที่มีปัญหาไม่สามารถหาทางออกได้ด้วยตนเอง สามารถขอความช่วยเหลือได้จากหน่วยงานดังกล่าว ตามลักษณะปัญหาของตัวเอง ตัวอย่างหน่วยงานที่ให้บริการทางด้านสังคมสงเคราะห์ในแต่ละจังหวัดนะคะ เช่น ศูนย์สังคมสงเคราะห์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เหล่ากาชาด มูลนิธิต่างๆ บ้านพักคนชรา สถานรับเลี้ยงเด็ก สมาคมวางแผนครอบครัว คลินิกเพื่อนวัยรุ่น ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นความรู้ในเรื่องของวิชาสังคมสงเคราะห์ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว อย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ